พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ 8 ข้อควรรู้ พรบ.ลิขสิทธิ์ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2558 ใน 8 ข้อนี้จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือ ห้ามลบหรือเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ ข้อ 2 ขายซีดี เพลง ภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์มือสองได้ แต่ต้องไม่ขัดกับกฎหมายภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ข้อ 3 ห้ามทำลายมาตรการป้องกันของงานลิขสิทธิ์ที่มีรหัส ข้อ 4 ผู้ให้บริการนำไฟล์ละเมิดลิขสิทธิ์ออกจากเว็บตามคำสั่งศาลถือว่าไม่มีความผิด ข้อ 5 นักแสดงมีสิทธิ์ระบุชื่อตัวเองในงานที่ตนแสดงและห้ามไม่ให้ใครทำความเสียหายต่อชื่อเสียง ข้อ 6 เปิดดูภาพยนตร์หรือฟังเพลงในคอมไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ห้ามก๊อปปี้ไปเผยแพร่ ข้อ 7 ศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้ละเมิดลิขสิทธิ์จ่ายค่าเสียหายเพิ่มขึ้น แต่ไม่เกิน 2 เท่า ข้อ 8 ศาลมีอำนาจสั่งริบหรือทำลายสิ่งที่ละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ